สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงเล่นหน่อยเล่นหน่อย อ้าวนะครับใครที่กำลังมองหาในตัวของ Camry อยู่แล้ว จ้องไปที่ตัวของแพลตฟอร์ม TNGA นะเหลียวหลังกลับมาสักนิดหนึ่งเฮ้ยเจอกับโฉมนี้นะครับ ก่อนหน้าที่จะเป็นโฉม TNGA นะครับ เป็นตัว New Camry คันนี้ได้ตัวปี 2018 นะ มาดูหน้าตาครับ ก็คือสวยๆ เดิมๆ นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีตัดหมอกครบ ด้านหน้าก็โอเคเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นตัว 2.0G นะ ล้อเขาก็ยังสวยๆ งามอยู่ ผมว่าโฉมนี้ก็สวยคลาสสิกนะ ใครที่แบบมองหาความเดิมๆ ความมินิมอล ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ดีไซน์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ เสน่ห์ของเขานี่เปิดมาปุ๊บถึงกับต้องถอดแว่นเข้าเข้าออกออกเลยทีเดียวเพราะว่ามันสวยไปเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ โดยส่วนตัวนะผมชอบโฉมนี้มากกว่าในตัวของแพลตฟอร์ม TNGA นะด้วยความที่มันดูคลาสสิกกว่านะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบล้ำไปนิดนึงนะผมยังชอบแบบความเดิมๆแล้วก็เสน่ห์ของตัว Camry นะแต่ไม่ใช่ว่าโฉมใหม่ตัวนั้นมันไม่ดีนะครับผมก็แล้วแต่มุมมองเนาะใครที่ชื่นชอบโฉมไหนมากกว่ากันหรืออะไรไงก็ลองคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาได้นะครับด้วยความที่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะปรับโฉมพวงมาลัย3ก้านนะครับเป็นเริ่มก็ตั้งแต่ประมาณปลายปี 17 ไปตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยมันก็เลยดูความว้าวความโดดเด่นขึ้นมาเปิดเข้ามาเนี่ยเห็นไหมหนังตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับผมก็สวยๆเลยนะตามสไตล์แบบรถยุโรปด้านหน้าจากลายไม้ก็เปลี่ยนเป็นตัวคาร์บอน wood มาให้นะครับดูสวยเลยพวงมาลัยจัด3ก้านให้ความเป็นสปอร์ตนะครับหน้าจอก็ยังมีเรื่องของความหรูหราอยู่ไฟเฟยต่างๆก็ยังดูสวยงามนะครับแล้วก็ส่วนของด้านข้างตรงนี้ปุ่มต่างๆก็เดิมๆนะครับผมไม่มีลอกไม่มีลบไม่มีเลือนนะครับใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ในตัวม่านด้านหลังจุดเด่นของเขานะครับนี่เปิดปิดได้โดยแค่ปุ่มปุ่มเดียวพอเป็นโฉมใหม่ปุ๊บมันต้องมานั่งไล่หาที่พวงมาลัยมันอาจจะ ดูลำบากไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนชิ้นส่วนต่างๆที่ครอบเกียร์อะไรก็ยังดูสวยงามเป็นเกียร์ถุงก็ให้ความสปอร์ต wireless charge ตัวนี้ก็มีให้นะครับ ผมคุ้มนะสวยๆติดนิดเดียวอีกตัวหนึ่งที่ ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ก็คงเป็นในตัวของเบรกมือเขาเนี่ยแหละเนี่ยที่มันยังเป็นเบรกมือแบบตัวเหยียบอยู่นะผมชอบแบบดึงมากกว่าแบบผมชอบดึงไปเลยอ่ะหรือไม่ก็เป็นไฟฟ้าก็ได้นะในตัวนี้ความรู้สึกมันเหมือนแบบมันมีอะไรติดเท้าซ้ายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอาจจะคิดไปเองก็ได้เนาะคุณผู้ชมว่าไงก็ลองพูดคุยกันนะครับระบบความปลอดภัยทุกอย่างมีแต่ในโฉมนี้ผมบอกเลยว่า ราคาน่าเล่นมากๆเดี๋ยวไปดูราคากันนะครับผมใครที่อยากเป็นเจ้าของคิดเลยล่ะตัดสินใจได้เลยล่ะว่าเฮ้ยคันนี้ราคานี้คุ้มค่าว่ะไปดูราคากันครับว่าราคาเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างสวยถูกอกถูกใจกันเลยใช่ไหมส่วนราคาของคันนี้นะครับ 499,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมได้ขับตัวของ Camry แล้วนะครับ New Camry 2.0G ปี 2018 คุ้มค่านะครับน่าเล่นน่าใช้นะช่วงล่างก็ดีนะครับมาใครที่สนใจนะครับทักมาได้เลยนะที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมของเราครับ 0837777747 และ 0837777757 ที่โตออโต้คาร์นะครับทักกันมาได้เลยนะ แล้วเหลือสักอย่าง เปล่า ขัดยังเนี่ย